โอ้ สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ เจ้าขุนเงิน ถึงไหนแล้ว ช่างนุ อนุชา <laughs> โอ้ เห็นอุปกรณ์แล้วครับ อ้าว มาทำอะไร เศษกระดาษรู้เลยว่ามาทำอะไร <laughs> รู้เลยครับว่าเศษกระดาษมาทำอะไร เศษกระดาษเพิ่มมูลค่า <laughs> เศษกระดาษนี่น่าจะให้ผมทายนะ เอามาขึ้นแบบ 100% ขึ้นแบบแน่นอน เดี๋ยวพาขึ้นไปชม ขึ้นแบบนั่นไง มีกาวด้วย แบบนี้ขึ้นแบบแน่นอน น่าจะวัดแบบนะครับ ไม่รู้ว่าวัดเสร็จหรือยัง นี่ อันนี้จะเป็นสายดอกลำโพงตรงนี้นะครับ สองฝั่ง รถผมไอ้ซับยังไม่ได้ใส่นะ เพราะว่ายังไม่มีงบครับ แต่ว่าใส่แม็กเวลรอไว้ก่อน แม็กเวลก็คือตัวเก็บไฟ คล้ายๆยังไงอะ เพิ่งสั่งเมื่อเช้าเองว่าใส่แม็กเวล <laughs> เพราะว่าผมใส่เผื่อไว้เวลาเราใส่ซับหรือว่าเพิ่มกลางไปมันจะได้ไฟมันจะได้พอครับ แม็กเวลจะใส่เหมือนเจ้าขุนทอง เจ้าขุนทองก็ใส่แม็กเวลเหมือนกันนะ แต่นี้ไม่รู้เหมือนกันว่าช่างนุจะใส่ไว้ตรงไหน แต่ผมว่าน่าจะใต้เบาะนะ แต่ว่า power เอาไว้ตรงนี้ครับ power จะไว้ตรงนี้ เจาะพัดลมข้างหลัง หน้าจอก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็ปรี เพิ่มงบไปอีกแล้วเรา จากอันนี้เพิ่มไปอีก 3,000 ค่าแม็กเวล เดี๋ยวก็ซับผมมีดอกแล้ว เดี๋ยวก็ดอกของช่างนุนี่แหละ เดี๋ยวก็จะซื้อแค่ power แล้วก็ทำตู้นะครับ แต่ว่ายังไม่ทำหรอก เดี๋ยววิ่งงานก่อน หน้าฝนฤดูหน้าครับ ค่อยทำ เดินสายไฟแล้ว เรียบร้อย สายไฟก็จะเป็นสายเล็กนะครับ เพราะว่าเป็นเสียงกลางครับ ใช้สายตัวนี้แหละ เดินเข้าในคัสซี นี่ เดินเข้าในคัสซีแบบนี้นะครับ <coughs> ไม่รู้ว่าเดินเข้าในตัวรถยัง น่าจะยังไม่ได้เดินเข้าในตัวรถนะครับท่านผู้ชม ช่างต้นไม่เห็นมาใส่เบาะสักที <laughs> เดินมาข้างหน้าอย่าง อ๋อ เดินมาแล้วตัวนี้ เดินไฟเรียบร้อยนะ โอ้ น่าจะเดินเข้าในตัวรถแล้ว สายอย่างเนียนเลยครับ อันนี้เดินมาข้างหน้ารถแล้ว เอาไม่โฟกัส เดินสายไฟเรียบร้อยครับ ไม่รู้ว่าเดินเข้าช่องไหน ในตัวรถ เข้าช่องไหนเนาะนี่ เดินมาถึงตรงไหน เดินเข้ามาข้างหลังนี่จัง อ๋อ น่าจะ <coughs> ยังไม่ได้ เดินเข้ามานะครับ เดินเข้ามาถึงตรงไหนแล้วเนาะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ไง เจอละ เดินสายเข้ามาถึงตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น มาน่าจะวัดแบบ ตัวนี้ไม่ได้ต่อนะ ตอนแรกอยากต่อ แต่มันต่อเข้าวิทยุไป เสียงมันก็ ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่า <laughs> ต่อเข้าตัวนี้นะครับ เอ้ย ตัวนี้ดิ เฮ้ย เฮ้ย ตัวนี้ หรือว่าตัวนี้วะ ตัวนี้มันก็เป็นอันนี้นี่หว่า ตัวนี้มันเป็นลบ น่าจะเข้าตัวนี้นะครับ งบบานปลายเฉย <coughs> สาย สีแดงๆ ตอนนี้กำลังไปเอากล่อง เอ้ย ไอ้ตู้เสียงกลางอยู่ ตู้ข้างหน้า เป็นสองตู้นะครับ แต่ข้างในนี่ยังไม่ได้เดินสาย แต่ว่าเดินไปข้างนอกละ เดินลงกันชนแล้วครับ เรียบร้อย ข้างในนี่ยังไม่ได้เดิน น่าจะเดินเร็วๆนี้นะครับช่างหนูกำลังเร่งงานคาราโอเกะอยู่ครับ น่าจะ แต่เราไม่รีบ แต่เรา เห็นผมมาทุกวันผมไม่ได้มาเล็งนะ ผมอยากดูเฉยๆว่าช่างเขาทำอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ ผมไม่ได้เล็งนะครับ ผมอยากรู้ อยากดูเผื่อเวลาช่างเขาทำรถปุ๊บเรา ถ้าเราไม่ได้มาเราก็ไม่ได้ถ่าย เนี่ยเห็นไหม วันนี้ไปซื้อรองเท้ามารองเท้าให้น้อง มาถึงปุ๊บหนูช่างเดินสายไฟแล้วยังไม่ได้ถ่ายตอนเดินสายไฟเลย <coughs> ข้างหน้าใส่2อันก็พอดีนะ เดี๋ยวพอมีงบก็เพิ่มไปข้างหลังครับอีก2ข้างหลังก็เพิ่มน่าจะในคาซีอ่ะอีก2ดอกพอละ power มันน่าจะขับสบายๆ8ดอก แล้วก็เบสก็รอชมครับ ไม่รู้ดิ ผมยังไม่อยากทำจุดซับเท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่มีงบเรื่องไฟครับ เรื่องแบต เรื่องแยกไดอะไรอย่างนี้ แต่ถามช่างจันเจ้าไว้แล้วว่าแยกได จะแยกตรงไหนวะ ตรงที่ปั่นปูน น่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า ไม่ตัวนี้ก็ ตัวไหนสักอย่างนี่แหละ ตัวที่ปั่นปูน บอกช่างจันเจ้าไว้แล้วว่าจะแยกแบบแยกไว้ข้างหลังครับ แยกไดชาร์จนี่เราจะเอาไว้ข้างหลังนะคือรุ่นนี้สายพานมันหายาก สีหยดสงสัยช่างทัด ตอนนี้ช่างทัดเป็นสีมันหยด แบตก็ไม่ต้องเป็นห่วง ใส่ตัวแม็กเวลไปแล้วก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องไฟนะครับ รถผมถือว่าทำน้อยอยู่นะ เพราะว่าใส่แค่กลางข้างในแค่4แค่นั้นเอง ข้างนอก2ที่มันแพงเพราะมันจะแพงมองหน้าจอแล้วก็ชุดปรีกับ power ครับ พวกดอกกลางอะไรนี่ราคามันก็ประมาณ 2,000 ครับ ประมาณนี้ ภายในสวยมากเลย อยากวิ่งดินละ <laughs> อยู่บ้านเหงาครับโอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไป